สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่แบรนด์สีหินเหมือนจริง อย่างที่บอกนะคะ ADDSTONE ของเรานะคะ วันนี้นะคะเราจะนำเสนอสินค้าสุดดีสุดฮอตขายดีของปีคือสี DIY ของ ADDSTONE ค่ะ อันนี้นะคะเป็นตัวอย่างนะคะที่เรานำมานำเสนอกันในวันนี้นะคะ ดูสิคะ สีของเราเหมือนหินจริงๆเลยนะคะ เหมือนหินแกรนิตค่ะ อันนี้นะคะเราอยากจะให้ดูว่า อ้าว จริงๆแล้วมันเป็นพ่นกับแผ่นพลาสติกธรรมดาค่ะ และมันสามารถงอได้นะคะ ซึ่งไม่มีที่ไหนทำแบบเราได้หรอกค่ะ อ่ะ มโนเองหรือเปล่า มาลองกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะ ราคา หนึ่งถึงยี่สิบ ตารางเมตร เรานำเสนอสินค้าอยู่ที่ สองหมื่นแปดพัน บาทค่ะ
เดี๋ยวก่อนค่ะคุณจู เข้าใจอะไรผิดหรือเปล่าคะ นี่ค่ะ ตอนนี้บริษัทของเรานะคะกำลังมีโปรโมชั่นใหม่ น่าสนใจที่ที่กว่าที่คุณจูพูดเยอะเลยค่ะ
ยังไงคะ
หนึ่งตารางเมตรของเราถึง ยี่สิบ ตารางเมตร คุณจูเมื่อกี้พูดว่าอะไรนะคะ
สองหมื่นแปดพัน
อ่า เข้าใจผิดแล้วค่ะ โปรโมชั่นของเราตอนนี้นะคะอยู่ที่ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาท
เฮ้ย ขายราคานี้จริงๆเหรอ
แน่นอนสิคะ
โอ้
ขยับไปอีกหนึ่งเลเวลไหมคะคุณจุ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรถึง ห้าสิบ ตารางเมตร คุณจุคิดว่าเท่าไหร่คะ
ค่ะ ก็เราขายกันที่ เก้าร้อย บาทถึงพันสอง สองร้อยบาท
โอ้ no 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 แพงมากเลยค่ะคุณจุค่ะ ยี่สิบเอ็ด ตารางเมตรถึง ห้าสิบ ตารางเมตรของเราโปรโมชั่นตอนนี้อยู่ที่
เฮ้ย
เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทถึง เจ็ดร้อยสี่สิบเก้า บาท
โอ้ ขอโทษนะคะ นี่ขายเอากำไรหรือเปล่าคะเนี่ย เอ้า
เรารักลูกค้าค่ะคุณจูค่ะ
แต่ถ้าแพงกว่านี้ก็ไม่ แต่ถ้าพื้นที่เยอะกว่านี้ก็เราไม่ลดแล้วใช่ไหมคะ
อ่า หาว่าเราไม่ใจป้ำอีกแล้ว เอดี
เอ้า
ดี Stone ของเราใจป้ำมากค่ะ ป๋ามาก ไปกันที่ ห้าสิบเอ็ด ตารางเมตรถึง หนึ่งร้อย ตารางเมตรขึ้นไปเลยดีกว่าค่ะ คุณจูคิดว่าเท่าไหร่เอ่ย
อืม ก็ที่รู้มาแปดแปดแปดร้อยถึงหนึ่งพันนะคะ
อุ้ยนี่ก็ถูกแล้วนะคะ
ใช่ใช่ใช่
นะคะ ไม่ได้ค่ะ เรารักลูกค้ายิ่งกว่านั้นอีกค่ะ เราไปกันที่ หกร้อยเก้าสิบเก้า บาทถึง หกร้อยสี่สิบเก้า บาทต่อตารางเมตรเลยค่ะ
เดี๋ยวปรึกปรึกษาเจ้านายยัง
อ่า
เดี๋ยวเขาจะไล่เราออกเปล่า
อืมเรา
เฮ้ย
ถ้าเราโอเคเจ้านายเราก็โอเคค่ะคุณลูกค้าค่ะ ยังไงก็แล้วแต่นะคะ ราคานี้เป็นแค่ราคาโปรโมชั่นเท่านั้นนะคะ
อ๋อ ตกใจนึกว่าใช้ราคานี้ยาว อืม ได้ถึงเมื่อไหร่อะคะ
อ่าต้องรีบติดต่อมาสอบถามกันแล้วล่ะค่ะ อยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมมากกว่านี้ รีบติดต่อกันเข้ามานะคะ
โอเคค่ะ งั้นสำหรับวันนี้นะคะ เราไปก่อนละค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ